ของกินบ้านเฮา เลือกเอา
ครับอันนี้ไอ้ตองนี่อย่างครับ
ตำน้ำพริกลาบครับ
อันนี้กากเหรอครับ
อ๋อหมากากครับ
เอาในขั้นเทพ
เนียนเนียน
เอาขั้นเทพครับ แล้วไอ้ต้นละครับเนี่ยครับ
ทอดมันหมูครับ
โอ้เอาแล้วมันเป็นลาบฟานเจ๊ครับเนี่ยเป็นมันหมู
อ๋อมันเป็นครัวในปลานี่มัน ซอกอย่างนะมันบัตันได้ถึงมือเขา
อันอันนี้เป็นกากเหรอ
อันนี้ปากกาครับอันนี้ชั้นดีเลยครับเนี่ย
มันจะไม่ใช่กากหมูอ่ะ
อันนี้มันครับ
เอามันหมูเนาะอ๋อ
เดี๋ยวจะทอดครัวในต่อ
โอเคโอเคครับผม
อันนี้พ่อพ่อเป็นคนลาบครับ คนอยู่วิธีคน อันนี้เป็นจิ้นปลานะครับ
มันต้องการเลือดมันต้องมีใบ
มันมีกากแน่นอน
ใบตะไคร้ เจ้าเมื่อมันแคล หลายขั้นตอนต้องมีกรอบ
ต้องชิมก่อนนะคะว่า
มันร้ายมันร้าย ร้ายมันร้าย มาเสียใจแน่นอนทุกคน
เพราะว่า
ต้องใหม่งูเลยจี้มาเพ่ ทุกคนจะโชว์ฝีมือแล้ววันนี้มีความสุขยิ้ม
เพราะว่าผม
มาป้อแห้งกันครับ
มันมันอืดท้องกินมันได้เลย
งักงัก
แม่จะก็ถามอ่ะ ก็ตีเป็นอย่างแกวันนี้เหรอ
มันพอไม่เจอ
ต้องมีรสแซ่บนะ
ปอเบาหน่อยก็ได้เปิดละอ่อนมากเลย
โอ้เต็มตีเลยครับ
ครับสบายมาก
โอ้
ไม่น้องแล้ว
ผงชูรสอีกกิโลครึ่ง
โอ้ย มันอร่อยตรงนั้น
นี่ใช้ผงชูรสครับ
อูมามิอ่ะ
ใช้แต่อูมามิ
อย่างไอเอนะรสดีหมดซอง
เอาจ้ะเอามีเทส
หมดเลยค่ะ
ครับผม
นี่ก็เป็นครัวใน
เสี่ยงหมด
หมดเลย
โอ้ยหมดเลยหมดเลย
โอ้โห
นะครับไอ้ต้นครับไอ้ต้นถ่ายตัวไอ้ต้นน้ำลายไหลเลยครับ
ครับ
ครับโอ้โหซัมซุงซัมซุง
หอมอร่อยมาก
เห็นไหมมันเยอะขึ้นมาแล้ว
พอแล้วข้างในค่ะนี่เนาะ
ใส่ไปเลย
ใส่หมดเลยเนาะ
ครับ
ในฟานคลุกเคล้าเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวใครโชคดีก็ได้กินของจริง
ครับ
แค่ชอบคนนี่เหมือนหน่อยเนี่ยแต่แบบสุดยอดอ่ะ
อันนี้คัดๆนะครับบักกากครับ
ปากกา หน้ามันเชฟหมีเหรอ
เชฟหมี
มีไอ้มีเขาเลยหน้ามีเชฟหมีเลยเนี่ย
ไปชิมเลยครับเผ็ด
นะเชฟบกเป็ดอ่ะ
หนัวมาก
พ่อมันอย่างมันเหนียวอ่ะ
เอ้า
มันจะเหนียวได้แต่
นุ่มอ่ะ
โอ้ยว่ามันมาแล้ว
ถ้าถามน้องๆ
คอมเมนต์มันแล้ว
ให้แบบนี้แล้ว จางเกลือก็ต้องอ่ะ
หน่อย
เพราะมันเผ็ดไปเนาะ
มันเผ็ด
มันเผ็ดแล้วแต่มันจางเกลือใส่น้ำปลา
เลยครับนี่เอาไปโรย ไปเอาติ้วไปขายอันถนนคนเดินเนี่ยบอก
โอ้โห คุ้มฮะ
ไม่
แปลง
แยกอะสาวบาทได้จะปอกหน่อยเดี๋ยวนะ
โอ้ไอ้บีบีมันก็ถ่ายใส่แล้วถ้าไปดีๆเนาะ
ไอ้เยอะ เห็นต้องเปลี่ยนเลย
เห็นไม่ได้แฟนเลย
ใช่มันอยู่ที่ฝีมือ
โอ้โหเอ้ยทำไมต้องแท็กทีมพูดอย่างเดียวกันเลยเนี่ย
ไปดูโหจะขึ้นมันเจอบีบีไทยปุ๊บมันเหมือนในแท่ไทยนะ
พูดจาดีมาก
เขาไม่ตอบว่าไม่สนับสนุนไง
เขารู้ใจกันน่ะ อร่อยเนาะ
อร่อยอ่ะ
ยอดเลยเนี่ย เคยังเคยัง นี่ขนาดบัสบายเลยตัวมาอย่างเนี้ย
เอาโต๊ะออกมา
ต้นไปแล้วครับ
สุดยอดครับกัดมากๆเลยอร่อยมาก
ต่อว่าไหนครับ
ดูจากสภาพแวดล้อมบนโต๊ะครับระเนระนาดมาก
โอ้เละครับเละ อันนี้ยังสามารถกินมดได้นะครับ อันนั้นปกติเชฟใหญ่ครับ
รอแฮมหนึ่งก็
ขี้ผุมน้อยไปหน่อย
นะปุ่มน้อยไปหน่อยเนาะ
ใส่ได้น้อยเดียว
อันนี้มีนะครับลาบฟาน ลาบฟานดิบลาบฟานคั่ว
ซี่โครง
ตุ๋นซี่โครงบายเชฟตองบวกเป็ดครับ
ปลานึ่ง
ปลานึ่งครับปลานึ่งนี่ผมบะแตะครับผมว่ามันกากไปเรามัน <laughs> วันนี้ผมเป็นนายพราน ผมเข้าป่าล่าสัตว์นะครับนะ เต็มตีนนะครับ
ล่าตึงเสือด้วยนะ
มันนี่มีตึงเสือตึงฟาน
ฟานก็มี เชฟเอมามาครับวันนี้ว่าเก้งกวางมากินหมูเดียวกัน
บัดซบ
และยังมีหน้ามาคอมเมนต์นะครับ จะใครใครซอยหยาบไปเหนอครับ
อืมเป็นเชฟเอเป็นนั้นเป็นไปเรียนมีดมาจากอัน ซิดนีย์ซิดนีย์เป็นเป็นมือเป็นเนียนครับ
มีดเนียนมือแบบแค่เนียนได้เลย
กะเป็นยาของเขาถือว่าวันนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วครับตอนแรกว่าจะประมาละไอ้เนาะ แค่อีทไปหน่อย ไอ้ต้นอย่างครับ
เช็คเช็คเช็คเรตติ้งครับตะกี้โพสไป
อ๋อโอเคครับโอเคครับเป็นหนุ่มบีบี โอเคครับวันนี้เรา อิ่มละนะ
อิ่มหนำสำราญกับลาบฟาน
มาไปละบ๊ายบายครับผม เจอกันเต้นแน่